สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มนุษย์ก็จะมาเล่าเหตุการณ์นะคะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะพอดีวันนี้เนี่ยมนุษย์ไป พานะคะพาเที่ยวนะคะที่เวนิสนะ แล้ววันนี้เนี่ยมันก็เป็นวันที่ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะช่วงที่ฝนตกหนักนะมนุษย์ก็อยู่ที่ตรงสะพานเรียนโตนะคะ ก็จะไปทานข้าวกันนะ ทีนี้เนี่ยช่วงจังหวะที่ไปทานข้าวเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่า มันมีนะคะเหตุการณ์ฝนตกแบบกระหน่ำมาแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยจังหวะที่จะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวมนุษย์จะมีรูปขึ้นให้ด้วยนะ มันแบบว่ารุนแรงรวดเร็ว คือทุกอย่างมันเละไปแบบในพริบตาเลยทีเดียวนะโอเคไปดูภาพ ลมแรงมาก
Da, kto będzie patrzeć jakiś postęp w Venice. Aia nu mai postez. Asta.
แล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็มาดูภาพข่าวนะคะ แล้วก็ภาพของคนอื่นนะคะที่เขาอยู่ในโซนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแถวซานมาโคก็ดีนะ คือร้านรวงต่างๆนี่มันระเนระนาดมันแบบโอ้โหปลิวกระจัดกระจายแบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพนะคะที่เป็นในโซนอื่นๆให้ดูด้วยนะ ว่ามันเละขนาดไหนคือมันแบบตกประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แบบเร็วมากๆ รวดเร็วจนแบบตั้งตัวไม่ทันนะคะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆนะคะที่เคยมาเที่ยวอิตาลีนะคะ จะรู้ดีนะคะว่า อาคารในประเทศอิตาลีเนี่ยมันไม่มีอาคารที่เป็นกันสาดหรือกันฝนอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนที่แบบว่าข้างนอกอาคารนะก็คือแบบว่าเปียกแน่นอน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทิ้งท้ายกันด้วยภาพสวยๆจากเมืองเวนิสค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มี plan จะมาเที่ยวเวนิสในช่วงนี้นะคะหรือว่าเร็วๆนี้นะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้นะสำหรับใครที่ต้องการหาคนนำเที่ยวนะคะ ทักแม่นุชมาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนะคะ BKK Venezia นะคะแม่นุชก็รับทุกกลุ่มเลยละค่ะ ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือมาเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้เช่นกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ